วันนี้ป้าไปถอนใบยอหรือต้นยอนี่นะคะ เอามาจากท้ายสวนเนาะ คือตรงที่เขางอกอ่ะเขาจะมีหินเยอะแล้วเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้เขางอกในหลืบหินนะคะ ต้นนี้เนาะ ป้าก็เลยจะเอามาอนุบาลแล้วก็จะเอามา เพื่อที่จะเอามาปลูกในกระถางเอาไว้ใช้งานใกล้ๆบ้านนะคะสำหรับต้นยอต้นนี้เนาะ สามารถทำได้ตรงที่ ถึงเราจะไม่มีไม่พร้อมที่จะ หากระถางมาแต่เราถอนต้นยอมาแล้ว เราก็มีวิธีคิดหนึ่งแต่กระถางนี้ก็คือ ตะกร้านี่นะคะ ใต้นี้ป้าก็จะทำดินหมักเอาไว้แล้ว ดินหมักเอาไว้ใต้นี้นะคะเศษอาหารนั่นแหละค่ะ ป้าทำไว้แล้ว แล้วป้าก็เอาดินหมักมาเทกลบเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ ส่วนตัวนี้ป้าก็ปลูกผักชีใบยาวนะคะ ปลูกผักชีใบยาว ผักชีใบยาวเขาอายุอายุสั้นไม่เป็นไร เราสามารถ เอาต้นยอต้นนี้นะคะ มาปลูกตรงกลางได้ แต่ถ้าเราจะไม่เอาต้นผักชีใบยาวเมื่อไหร่เราจะสามารถย้ายออกได้ หรือว่าเก็บไปรับประทานได้ ส่วนต้นยอ ก็ก็จะอยู่โดยนานโดย โอ้นานเท่าที่เราอยากจะให้เขานานได้อะเนาะต้นยอเพราะยอใช้ใบได้ใช้ลูกได้ เราก็จะมาปลูกในนี้เลยนะป้าก็จะทำประมาณนี้เนาะ อนุบาลเอาไว้อย่างน้อยๆต้นยอห่อหมกได้ เอาใบมาแกงใบยอปลาดุกได้มันง่ายมาก มันได้มันดีต่อใจตรงที่เราได้มาแล้วเราสามารถปลูกได้เลยแบบนี้ ถึงเราไม่พร้อมเราก็สามารถเอาได้ปรับใช้นะคะ แล้วป้าก็จะเอาดินมาเทใส่ตรงตรงกลางๆเนาะ นี่ใส่พอประมาณก็พอค่ะ แล้วเราก็จะให้ต้นผักชีใบยาวเขาโผล่ออกมาหน่อย จริงๆผักชีใบยาวเขาปลูกง่ายมากเลยเนาะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้อีกหนึ่งอย่าง อย่างหนึ่งก็คือเราได้หมัก เศษอาหารใต้นี้แล้วใช่ไหมคะ หมักเศษอาหารเสร็จแล้วเราก็เอาผักชีใบยาวมาปลูก เวลาเราต้มยำเราก็ไม่ต้องไปซื้อตลาด เสร็จแล้วผักชีใบยาวเรานึกได้ว่าเออผักชีใบยาวอายุเขาสั้นเนาะ ไม่เป็นไร เราสามารถเอา ใบยอมาปลูกได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเอากระถางใหม่ก็ได้ แล้วอีกอย่างเราก็ลด ลดทั้ง ลดน้ำก็ลดทั้งปุ๋ยหมักลดทั้งผักชีใบยาวลดทั้งใบยอมันสามารถลดได้ทั้งหมด อยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ มันง่ายมาก แล้วอนาคตที่เราทำ ทำดินหมักในกระถางนี้มันดีอย่าง ก็คือถ้าเขาเป็นแล้ว ขอโทษนะคะ <coughs> ต้นยอก็สามารถไปกินอาหารที่เราหมัก หมักไว้ใต้นี้ ก็คือมันต่อเนื่องมันง่ายมากเลยนะคะ วิธีคิดแบบนี้ ป้าก็จะทำไปเรื่อยๆนี่นะคะ เป็นไอเดียแล้วก็ โผล่ผุดโผล่ขึ้นมาในความคิดของเราว่าเราจะปลูกตรงไหนอ๋อเราก็คิดว่าอ๋อเมื่อวานเราปลูก ผักชีใบยาวเอาไว้ เราสามารถปลูกด้วยกันได้ ถ้าเรารู้จักนิสัยของต้นไม้อะนะคะ รู้จักนิสัยของต้นไม้แล้วรู้จักการอายุของเขาหรือการเป็นอยู่ของเขานะคะ เราสามารถทำได้ สูงเตี้ยเลี่ยดิน <coughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ง่ายมากเราสามารถปรับใช้ได้ ง่ายๆนะคะ ลองไปศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ ถ้าใครชอบปลูกต้นไม้เนาะป้า อยากให้ทำค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่างทีละเรื่อง ทีละเล็กทีละน้อย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก่งไปนะคะสำหรับป้าวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ